บรรยากาศการเดินทางหลังวันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีรถไฟจังหวัดยะลาครับเขาบอกว่าคึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยนะครับซึ่งทางสถานีเนี่ยเขารู้ว่าคนจะต้องเยอะเขาก็เลยเตรียมพร้อมไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นด้านบริการขบวนรถโดยสารแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้ามาช่วยดูแลอย่างเคร่งครัดแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดติดตามบรรยากาศรายละเอียดทั้งหมดจากคุณณัตยา สายเวริยะรายงานมาจากสถานีรถไฟยะลาครับ คุณณัตยาเชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะเตรียมพร้อมที่จะเดินทางนะคะกลับหลังจากเทศกาลหยุดยาวนะคะเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะประชาชนบางส่วนนะคะก็มีการเดินทางเข้ามายังพื้นที่จังหวัดยะลาบางส่วนนะคะก็มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะรวมไปถึงจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้รวมถึงไปเรียนอย่างปกติด้วยค่ะขณะที่สถานีรถไฟยะลาเองนะคะก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยค่ะพร้อมกับยืนยันนะคะว่าขบวนรถไฟเพียงพอต่อการให้บริการของพี่น้องประชาชนค่ะ รถไฟยะลาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการใช้บริการขนส่งสาธารณะของพี่น้องประชาชนจังหวัดยะลาในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องด้วยราคาประหยัดและสะดวกอีกทั้งค่ะเชื่อมั่นในการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่การรถไฟรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่
ก็คือมั่นใจเพราะมีเจ้าหน้าที่ดูวนไปตลอดเวลาก็คือปลอดภัยค่ะ
เดินทางมาจากหาดใหญ่ครับมาลงยะลา ตอนนี้รถไฟตรงเวลาครับเราสามารถดูใน ในไลน์ได้ว่าออกกี่โมงแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ ตรงเวลาแล้วก็ปลอดภัยครับปลอดภัยสะดวกสบายนั่งสบายก็ได้ชมวิวชมอะไรพวกนี้ครับแต่ละขบวนจะมีตำรวจสองนายอสสิบนาย ดูแลความปลอดภัยประชาชนผู้โดยสารช่วงนี้ไม่ค่อยมีเหตุเหตุร้ายอะไรครับ ก็เหตุร้ายก็ดีขึ้นมาก เจ้าหน้าที่ก็ดูแลตลอดครับ
นายธาดาบุญเมืองรักษาราชการแทนนายสถานีรถไฟยะลาเผยด้วยค่ะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเลือกการเดินทางด้วยรถไฟในส่วนของสถานีรถไฟยะลายอดจองตั๋วเต็มไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เตรียมพร้อมด้านการบริการและด้านความปลอดภัยโดยเฉพาะในด้านความปลอดภัยของผู้โดยสารได้ประสานกับหน่วยงานความมั่นคงในการตรวจเส้นทางในพื้นที่ทุกครั้งก่อนขบวนรถไฟจะออกเดินทางค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนในส่วนของขบวนรถไฟมีเพียงพอในการสัญจรวันหยุดยาวนี้ค่ะ
จำนวนของผู้โดยสารมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น การเดินทางระหว่างสถานียะลาเข้ากลับไปภูมิลำเนาทางใต้หรือรถรถธรรมดานะครับโดยเฉพาะรถด่วนรถเร็วที่เดินทางมาไกลก็จะกลับไปทำงานแล้วก็ไปเรียนกันต่อและตอนนี้การรถไฟก็จะพิจารณาในส่วนการที่ว่าจะเพิ่มโบกี้โดยสารเพื่อไม่ให้เกิดผู้โดยสารตกค้างชั้นสองชั้นสามก็เริ่มเต็มแล้วนะครับหลังจากวันนี้ไปก็วันที่สามก็ยังมีอยู่พอจะทุกคนสามารถที่จะสำรองที่ได้ในพื้นที่สามจังหวัดนะครับทางการรถไฟเนี่ยให้ความสำคัญ มากๆเลยนะครับในการประสานกับหน่วยความหน่วยงานความมั่นคงนะครับในการเดินทางช่วงปลอดภัยตอนเช้าก่อนขบวนรถไฟเที่ยวแรกจะออกจะมีการประสานกันนะครับ ว่าได้ตรวจเส้นทางเรียบร้อยแล้วก่อนจะปล่อยขบวนรถเที่ยวแรกส่วนขบวนรถเองก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็อสคอยดูแลความปลอดภัยนะฮะถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเจอสิ่งใด นะครับวัตถุต้องสงสัยวัตถุใดที่ตั้งใน ที่ที่ไม่สมควรอยู่นะครับโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับทุกคนมั่นใจได้เลยครับเดินทางรถไฟปลอดภัยแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้ทางการรถไฟค่ะได้มีการพิจารณาเพิ่มตู้โดยสารขบวนรถเพื่อไม่ให้ประชาชนตกค้างและสามารถเดินทางกลับไปทำงานไปเรียนได้อย่างปกติอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ในการเดินทางหลังเทศกาลปีใหม่โดยเส้นทางยะลากรุงเทพมีสามขบวนรองรับค่ะคือรถเร็วหนึ่งเจ็ดศูนย์ยะลากรุงเทพรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองสุไหงโกลกกรุงเทพและรถด่วนพิเศษทักษิณสุไหงโกลกกรุงเทพรวมถึงขบวนรถท้องถิ่นวิ่งในทุกเส้นทางตามปกติคุณผู้ชมสามารถจองตั๋วค่ะผ่านทางหมายเลขหนึ่งหกเก้าศูนย์หรือ walk in เข้ามาได้นะคะ walk in เข้ามาที่สถานีรถไฟยะลาค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือบรรยากาศการเดินทางหลังหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีรถไฟยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะภายใต้การดูแลและอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดและรัดกุมช่วงนี้นะคะกลับไปยังสถานีค่ะ
ขอบคุณครับคุณณัตยาครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่าเขาเตรียมพร้อมทุกอย่างเต็มที่จริงๆแต่ว่ายังไงถ้าจะไปตรงที่สถานีรถไฟยะลาเนี่ยนะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนดีกว่าหนึ่งหกเก้าศูนย์นะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ยอดจองมันค่อนข้างที่จะเต็มนะไปจนถึงพรุ่งนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ